ไม่เลยครับ ผมไม่ได้ทำครับพี่
สักพักตำรวจถามเขาบอกไม่ทำอีกสักพักเขาบอกทำไม่ทำอ้าวสติแตกแล้ว บอกคุณย่าครับ ผมยืนยันว่าผมไม่ทำน้ำนุ่นผมบอกไม่เป็นไรทำไม่ทำก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอให้ อโหสิกรรมทุกคนนะรวมทั้งพวกผมด้วย เขาทำเพื่อทดแทนบุญคุณไอ้เงินค่าจ้างที่ว่าถ้าหากทำสำเร็จนั่นเป็นผลพลอยได้ โดน ล้อหลอกจากผู้หญิงจนเกิดอารมณ์ขึ้นมาเขาไม่มีเจตนาที่จะไปเพื่อข่มขืนหรือชิงทรัพย์ นาทีสุดท้ายก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาก็ยังกล่าวอาฆาตกับตำรวจชุดจับกุมเขาจนผมต้องตบไหล่เขาบอกขอให้อโหสิกรรมเถอะ
ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่านักโทษประหารคนต่อไปจะเป็นใคร และการประหารชีวิตจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นักโทษประหารทุกคนจะทราบก็ต่อเมื่อคำสั่งมาถึงเท่านั้น โดยพี่เลี้ยง จะเป็นคนไปเบิกตัวนักโทษจากที่คุมขังสู่แดนประหารทันทีครับ พี่เลี้ยงนักโทษประหาร จะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้นักโทษคลายความกังวลและหวาดกลัว เพื่อให้การประหารชีวิต ดำเนินไปอย่างราบรื่นที่สุด ปราศจากการต่อสู้ขัดขืน และเปรียบเสมือนเพื่อน ที่อยู่ดูใจในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ฉะนั้น คุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นพี่เลี้ยงนักโทษประหารได้ จะต้องไม่มีใจอาฆาตแค้น และคิดเสมือนว่าพวกเขาเป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น แม้ว่านักโทษคนนั้น จะเป็นคนเลวแค่ไหนก็ตามครับ
คนนี้ข่มขืนฆ่าเด็กคนนี้ ฆ่าคนแก่พอเราไปรับตัวมาเราจะไปสะใจว่า สมควรตายนะแล้วก็เหมือนกับเอาเขาไปล้างแค้นเนี่ยมันไม่ใช่ ใจของเราอย่างแรกเราคิดแต่เราต้องคิดสงสารเขาก่อนเมื่อเราคิดสงสารเขาเราก็อยากจะปลอบเขาเพื่อให้เขาคลายเครียดคลายกังวล
เดือนพฤศจิกายนปี 2542 กรมราชทัณฑ์ได้รับคำสั่งให้ประหารชีวิตนักโทษ 3 ราย หนึ่งในนั้นคือ สมัยปานอิน นักค้ายาเสพติด ฉายาเจ้าแม่ล็อกซีแห่งชุมชนคลองเตย โดยเธอถูกจับกุมพร้อมของกลางเฮโรอีนบริสุทธิ์น้ำหนัก 2 กิโลกรัม และเป็นนักโทษประหารหญิงคนที่ 3 ของเมืองไทยครับ
ตอนนั้นพี่เอียงอาการเป็นยังไงบ้างพี่
กลัวร้อง กำลังแบบเครียดมากเลยผมก็เลยบอกพี่
อืม
ผมขอควงพี่หน่อยเขาบอกว่าไม่รังเกียจฉันเลยฉันแก่แล้วอ่ะผมอะไรพี่
ครับ
บอกเอางี้กว่า ผม ขอเป็นแฟนพี่คนสุดท้ายดีกว่าคล้องแขนเสร็จผมก็บอกโอเคพี่ในเมื่อเป็นแฟนกันแล้วพี่ต้องเชื่อผมนะที่เราจะเคลียร์กันเนี่ยว่า
ครับ
ขอพี่อย่าดิ้นอย่าร้อง เพราะว่าถ้าร้องไปก็มีประโยชน์แล้วก็อย่าดิ้นเพราะผมไม่ต้องการให้พี่ทรมานนะครับที่ผมทำอย่างนั้นที่ผมพูด
ครับ อืม
กับพี่อย่างนี้เพราะตามประวัติแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนที่นักโทษประหารหญิงรายที่สองคือคุณกิ่งแก้วเนี่ย
ครับ
ไปประหารเนี่ยเขาทั้งร้องทั้งดิ้น ปืนไม่เข้าเป้าต้องยิงซ้ำไม่รู้กี่สิบนัดมัน
อืม ทรมาน
ทรมานครับ
นะครับ
พันสายทอง นักโทษประหารคนที่283
พันสายทองเนี่ยวันที่ผมพาไปประหารเนี่ยเขาจะไม่พูดอะไรมากเพราะตอนนั้นเขาออกจะอาการค่อนข้างจะเพี้ยนแล้ว
เดือนกรกฎาคมปี 2539 พบศพน้องอ้อม เด็กหญิงสุพรรษาเชิดชูวัย 5 ขวบภายในห้องน้ำโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านบางพลัดกรุงเทพมหานคร ภาพอันแสนหดหู่ของร่างไร้วิญญาณของเด็กหญิงตัวน้อยที่ฆาตกรใจโหด ทิ้งไว้ริมกำแพงห้องน้ำถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศ จากสภาพศพมีร่องรอยถูกข่มขืนที่อวัยวะเพศพบคราบอสุจิและขนเพชรติดอยู่ ขณะที่บริเวณลำคอมีรอยเขียวช้ำ ชะตากรรมน้องอ้อมที่ต้องพบจุดจบอย่างโหดเหี้ยม กลายเป็นคดีสะเทือนขวัญโศกสลดใจที่สุดในรอบปี 2539 และความโกรธแค้นของผู้คน ทำให้ตำรวจต้องเร่งสืบสวนตามล่าฆาตกร หนึ่งวันหลังเกิดเหตุ ตำรวจจับกุมนายพันสายทอง คนงานก่อสร้างละแวกใกล้เคียงโดยมีพยานเป็นเด็กนักเรียนหลายคนยืนยันว่าขณะเกิดเหตุ พบเห็นนายพันในห้องน้ำ สอดคล้องกับผลตรวจพิสูจน์ขนเพชรและคราบอสุจิ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญว่านายพันสายทองคือคนร้ายที่ลงมือฆ่าข่มขืนเด็กหญิงในคดีนี้
ไม่เลยครับ ผมไม่ได้ทำครับพี่
ช่วงแรกนายพันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ผมกราบตีนได้เลยผมไม่ได้ทำ
แต่หลังจำนนต่อหลักฐานเขาจึงยอมรับสารภาพ
ผมยอมรับสารภาพแบบนั้น
รับไม่ได้กระทำการจริงใช่ไหมข่มขืนและฆ่าเด็กหญิงอ้อม
ไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบังกันนะพูดเลย
ถึงตรงนี้แล้วพูดเลยค่ะ
ครับ
พอผมถามเขาบอกว่าทำสักพักตำรวจถามเขาบอกไม่ทำ
ครับ
อีกสักพักเขาบอกทำไม่ทำอ้าวสติแตกแล้วผมรู้สติแตกแล้วผมก็ต้องเตรียมประกบไว้แล้วบอกว่าอยากกินอะไรล่ะ
อืม อืม
บอกอยากกินแกงส้มเนื้อเค็ม ผมบอกเอานั้นเดี๋ยวให้คนไปซื้อให้บอกไม่ต้องพรุ่งนี้ก็ได้ แล้วก็นั่งซึมดูดบุหรี่แล้วก็ซึมพาไปหลักประหาร
ครับ
ตัวเขาจะเหม็นสาบมากผมก็เอาดอกไม้ถือผมก็มองดอกไม้งงๆ
ครับ
อีกคนก็เอาผ้าผูกตาพอผูกตาปุ๊บดึงออกผูกตาปุ๊บดึงออกไม่ยอมไม่ผูก ก็เลยอีกคนก็จะผูกไม่ได้ที่สะบัดสะบัดสู้ผมก็เลย ดึงแจมือ อันเนี้ย
อืม
ดึงมา
ครับ
สับที่เข้ามือเข้าที่มือเขาทั้งสองข้าง
ครับ
แล้วก็ ดึงเพื่อให้ไม่ให้เขาดิ้นได้พอเข้าไปถึงหน้าหลักประหารเนี่ย ศพแรก
อืม
นอนอยู่ในห้องเก็บแล้วเขาก็เปิดขึ้นมาอีกเห็นก็เห็นจ่าๆอย่างนี้แหละแล้วเลือด
ครับ ฮะ
ดิ้นแบบ คนเดียวที่ดิ้นสู้
ครับ
ผมจับเข้าหลักได้กุญแจมือเนี่ยที่เขาค้างอยู่ก็คล่อมไปหัวหลักเลยหัวหลักแล้วก็ช่วยกัน
ครับ ครับ
รัดอย่างเร็วที่สุด
ครับ
กลัวกลัวอย่ายิงกลัวแล้วเข็ดแล้วกลัวแล้ว
เดชาสุวรรณสุข นักโทษประหารคนที่ 284 7 กรกฎาคม ปี 2542 กรมราชทัณฑ์ได้รับคำสั่งให้ประหารชีวิตนายเดชาสุวรรณสุขจำเลยคดีฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัย 4 ขวบ และที่น่าสลดใจก็คือเด็กหญิงคนนั้นเป็นลูกสาวของเขาเองครับ ชะตากรรมของน้องนุ่นต้องพบจุดจบอย่างน่าเศร้า จากการตรวจพิสูจน์โดยสถาบันนิติเวชวิทยา พบร่องรอยการถูกข่มขืนอวัยวะเพศฉีกขาดจนถึงทวารหนัก ขณะที่แก้มขวามีรอยฟันกัด ใบหน้าและลำตัวมีรอยเขียวช้ำสาเหตุการตายเกิดจากสมองบวมและเสียเลือดมากจากบาดแผลที่อวัยวะเพศ เบื้องต้น นายเดชาปฏิเสธไม่รู้เห็นการตายของบุตรสาวและโยนความผิดไปที่ลูกชายคนโต ที่มักจะปล่อยให้น้องนุ่นอยู่ตามลำพัง แต่ท้ายที่สุดเมื่อจำนนต่อหลักฐานเขาจึงต้องยอมรับสารภาพ สาเหตุเพราะหวาดระแวงภรรยานอกใจและโกรธแค้นคิดว่าน้องนุ่นไม่ใช่ลูก ซึ่งผลจากการตรวจพิสูจน์ DNA ปรากฏว่า น้องนุ่น ไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของเขาครับ
สิ่งแรกที่เขาขอเหล้า ขอเลยเหล้าเพราะว่าเขาบอกว่าตอนอยู่ข้างนอกเนี่ยเขากินทุกวันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ไหนๆก็จะไปแล้วขอเหล้า เขาบอกเหล้าให้ไม่ได้จริงๆแต่ไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยว ผม ส่งไว้ให้เขายังบอกว่าอย่าลืมระบุชื่อให้ถูกนะ หัวหน้าจะไม่ผิดพลาดจะได้ถึง
กลัวจะไม่ได้
กลัวจะไม่ได้นะครับเสร็จแล้ว
<laughs> ครับ
ก็ขอ กาแฟแก่มาแทนเหล้าแล้วก็ขอทุเรียน
ครับ ครับ
แต่ผมถามว่าเขาคิดว่าใครทำเขาบอกอย่าให้เขาพูดเลย เพราะว่าพูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วอยู่ตรงหน้าหลักเขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำน้องนุ่น
เขาพูดยังไงพี่
บอกคุณหน้าครับผมยืนยันว่าผมไม่ทำน้องนุ่นผมบอกไม่เป็นไร ทำไม่ทำก็แล้วแต่เนี่ยแต่มัน ก็ขอให้ อโหสิกรรมทุกคนนะรวมทั้งพวกผมด้วยในส่วนตัวผมเชื่อว่า
เชื่อว่าเขาทำ
ทำ
อำนาจเอกพจน์นักโทษประหารคนที่ 292
อำนาจเอกพจน์เป็นคดีรับจ้างลูกชายฆ่าพ่อตัวเอง
อนาคตของเด็กหนุ่มวัยเพียง 26 ปี อดีตช่างซ่อมโทรศัพท์ที่ไม่เคยเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายต้องดับวูบลงทันที แม้เขารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเพื่อหวังจะได้รับเมตตาพิจารณาลดหย่อนโทษ แต่ท้ายที่สุดศาลฎีกามีคำพิพากษายืนให้ประหารชีวิตจำเลยสถานเดียวครับ นายอำนาจเอกพจน์ ถูกประหารเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2542 ทิ้งลูกที่ยังเล็กและครอบครัวฐานะลำบาก ให้เผชิญชะตาชีวิตตามลำพัง วาระสุดท้ายของชีวิต เขายอมรับผลกรรมที่ตัวเองก่อ แต่น่าเสียดาย ที่ทุกอย่างสายเกินไปแล้วครับ
น้ำตาเขาไหลตลอดทางเขาบอกกับพวกผมนะทีมพี่เลี้ยงว่า
อืม ครับ
เขาเป็นห่วงพี่สาวเขามาก
ครับ
อยากจะขอโทรคุยกับพี่สาว
ครับ
แต่เราให้โทรศัพท์ไม่ได้อยู่แล้วอย่างที่เคยคุยกันไว้
ครับก็ไม่อนุญาต
เขาไม่อนุญาตแล้วก็ลูกเขาซึ่งยังเล็กห่วงแค่นั้น
ครับ ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าถ้าหากว่า เขาตายไปในวันนี้
ครับ
ยังไงวิญญาณจิตวิญญาณถ้าเป็นไปได้เขาก็จะไปดูแลพี่สาวเขา
พี่สาว นายอำนาจเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะ ยอมรับกับสิ่งที่เขาทำไหม
ครับเขาบอกว่าเขาทำเพื่อทดแทนบุญคุณของลูกชาย
ครับ ท่านรัฐมนตรีฮะ
ผู้ตายเนี่ย เพราะว่าผู้จ้างวานเนี่ยมีบุญคุณกับเขามาตลอดเคยส่งเสียให้เงินใช้แล้วก็
อื ม
ขาดเหลืออะไรเขาก็ช่วยเหลือตลอด
ครับ
เขาทำเพื่อทดแทนบุญคุณ
อืม
ไอ้เงินค่าจ้างที่ว่าถ้าหากทำสำเร็จนั่นเป็นผลพลอยได้
ครับ
เดือนเมษายน 2544 ยุคที่รัฐบาลประกาศสงครามกับยาเสพติด กรมราชทัณฑ์ได้รับคำสั่งให้ประหารชีวิตนักโทษคดียาเสพติด 5 ราย เป็นการประหารครั้งแรกที่เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมสังเกตการณ์ และภาพของนักโทษที่กำลังเดินสู่หลักประหาร ขั้นตอนของการประหารชีวิต ถูกถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ แต่สื่อมวลชนได้รับอนุญาตให้บันทึกภาพในระยะไกลเท่านั้น ไม่มีใครมีโอกาสล่วงรู้ถึงคำพูดหรือความรู้สึกครั้งสุดท้ายของทั้ง5ชีวิต นอกจากพี่เลี้ยงที่อยู่ข้างๆกายครับ
ชวนคุยเรื่องอื่นเราไม่คุยเรื่องที่ว่าจะตายสร้างบรรยากาศ
อืม
ให้เขาไม่เครียด
ครับ
แล้วก็พอ ผมพาเขาไปประหารก่อนเนี่ยดียนกวง
ครับ
แล้วก็ บุญเกิดจิตวณีแล้วก็ชูจินกวยเนี่ย
ครับ
ตามไปเป็นชุดที่สองเขาก็ลากัน
ครับ ครับ
แล้วส่งภาษาจีนคุยกันแล้วก็พูดภาษาไทย บอกลาบุญเกิดน่ะ
ครับ ครับ
ว่าไปกองนอกเดี๋ยวไปรอที่สว่าง
อืม
ผมเลยบอกเฮ้ยหรือจะได้ไปสว่าง <laughs> แต่ชูจินกวยนี่จะร้องไห้
<laughs> ปกติ อ๋อครับ
ร้องไห้ร้องไห้เช็ดคล้ายๆกับอำนาจเอกพจน์
ครับ
จะนั่งร้องไห้ตลอด
อืม
ตัวลียนกวงก็หันไป
ปลอบ
ปลอบเพื่อนเขาว่าอย่าร้อง
อืม
เพราะว่านักข่าวถ่ายผู้ภาพอยู่มันไม่สวยอะไรเขาก็พูด
อืม
นาทีสุดท้ายก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาก็ยังกล่าวอาฆาตกับตำรวจชุดจับกุมเขาจนผมต้องตบไหล่เขาบอกขอให้อโหสิกรรมเถอะจะได้ไม่จองเวรกับใครอีก
กลางดึกคืนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2537 คนร้าย1คน ลักลอบเข้าไปลักทรัพย์ภายในกุฏิของพระครูวิมลศรีลาภิรัตน์เจ้าอาวาสวัดราชบำรุงจังหวัดสิงห์บุรี ระหว่างที่รื้อค้นทรัพย์อยู่นั้นพระครูวิมลตื่นมาพบ คนร้ายจึงใช้มีดกระหน่ำแทงที่ลำคอและหน้าท้องจนเหยื่อสิ้นลมหายใจ ก่อนที่จะขโมยเงินสดและพระเครื่องมูลค่าหลายแสนบาทหลบหนีไป แต่เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและยืนยันความ และนับจากนี้คือคำพูดก่อนตายที่นายสำรวยบอกกับพี่เลี้ยงซึ่งต่างไปจากสำนวนการสืบสวนของตำรวจ นายสำรวยพยายามต่อสู้คดีและยืนกรานปฏิเสธมาตลอดทั้ง3ศาล แต่ท้ายที่สุด ศาลฎีกา มีคำสั่งให้ประหารชีวิต ทำให้นายสำรวยถูกประหารชีวิตในวันที่ 21 มิถุนายน 2542 และตราบเท่าที่ตัวเองจะหมดลมหายใจ เขายังคงยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองครับ
นี่เป็นคำพูดเขานะ ว่าเขาถูกจับมาทั้งหมด3คนเป็นพวกขี้ยาเนี่ย เสร็จแล้วก็มีการจับไม่สั้นไม่ยาว ว่าใครจะได้ไม่สั้น หากใครจับได้ไม่สั้นเนี่ยจะต้อง ถูกขอให้ช่วยราชการ ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้จะให้ช่วยราชการอะไร ปรากฏว่าตัวเขาจับได้ไม่สั้น พอเขาได้ไม่สั้นแล้วเนี่ย อีก2คนก็ได้ปล่อยตัวไป ตำรวจก็เอาพวก หลักฐานต่างๆเนี่ยซึ่งมีขันมีเครื่องใช้ของพระรวมทั้งญาติเนี่ยมาให้สำรวยดูว่า เคยเห็นของพวกนี้ไหม สำรวยก็บอกว่าไม่เห็นที่เขาเล่านะนี่คือเขาเล่า ทางตำรวจก็เลยขอให้หยิบของออกมาดูให้แน่ใจพอสำรวยหยิบมาดูก็บอกว่าไม่เคยเห็นพร้อมกับ ปฏิเสธว่าไม่เคยรู้ไม่เคยหยิบจับต้องของพวกนี้ตำรวจก็บอกว่าให้เก็บของเข้าถุงอย่างเดิม พอหลังจากนั้นปรากฏว่าเขาเอาของพวกนี้ ไปเช็คลายมือ ว่า เป็นลายมือตรงกับของสำรวยซึ่งเขาอ้างว่าเขาถูกหลอกให้จับของ ถ้าเขาฆ่าพระจริงตอนที่เขาเดินมาหน้ากุฏิมีเด็กวัดนอนอยู่คนหนึ่งอายุ10 กว่าขวบเนี่ย ก็ยัง ไปขู่เด็กคนนั้นว่าห้ามพูดว่ามาไม่งั้นจะฆ่าให้ตายเขาบอกว่าถ้าเขาอยู่นั่นจริงเขาคงไม่ขู่ในเมื่อฆ่าพระมาแล้ว ทั้งคนหนึ่งรูปหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องฆ่าพยานตรงนั้น
สำหรับตำรวจนายสุรศักดิ์ยิดสั่งนักโทษประหารชีวิตคนนี้เขาคือฆาตกรใจโหดที่ลงมือฆ่าเจ้าของร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี หลังจากพยายามที่จะข่มขืนแต่เหยื่อขัดขืนจึงใช้มีดเชือดคอและกระชากสร้อยทองหลบหนีไป แต่สำหรับพี่ยุทธอดีตพี่เลี้ยงนักโทษประหารคนนี้ สุรศักดิ์คือคนที่โชคร้ายและน่าเห็นใจที่สุดในบรรดานักโทษ 38 คนที่ได้ดูแลการประหารครับ
เขาไม่มีเจตนาที่จะไปเพื่อข่มขืนเพื่อฆ่า หรือชิงทรัพย์
อืม
แต่เป็นการว่าโดน ล้อหลอกจากผู้หญิงจนเกิดอารมณ์ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เอามีดไปขู่เฉยๆแล้วผู้หญิงสวนมีดเขาไม่เจตนาที่ฆ่า
อืม อืม
แต่เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาเป็นคนทำไหมเขายอมรับว่าเขาทำว่าเขาเป็นคนนี้มีดจ่อแล้วผู้หญิงคนนี้ตายเพราะมีดตายเพราะเขาจริงไหมจริงแต่เขาไม่เจตนาที่จะฆ่าเลย
ครับ อืม อืม
ก็บอกเขาเป็นคนที่ดวงไม่ดีมาตลอดชีวิตโดนแกล้งโดนหยอกล้อมาตลอด
ครับ ครับ
ยันนาทีสุดท้ายที่เขาตายเขาก็ยังซวยอีก
ครับ อืม
เพราะว่า พอหลังจากที่ตั้งเป้ายิงแล้ว ยิงชุดแรก เข้าไปตอนนั้นยิงคู่
ครับ
อีกคนหนึ่งเงียบเสียงไปแล้วมีเสียงรอดขึ้นมาโอ๊ยปวดปวดเจ็บปวดอะไรนี่นะ
อืม
ก็จะฆ่ายิงซ้ำชุดสอง
ครับ
พอชุดสองเสร็จผมเข้าไปปรากฏก็ยังคางยังสะบัดหัวได้แต่ไม่มีสติแล้วตอนนั้นชุดสองไม่มีสติแล้ว
ครับ
ก็ชุดสาม
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ